เด่นร้อยสิบหน่วยสูตรที่ 5 นะครับ ดูเลือกกันไปนะครับ เหมือนเลือกซื้อของ แล้วก็การเสี่ยงโชค ก็ต้องเลือกนะครับ เหมือนคนไปซื้อ lottery บางทีซื้อมาตั้งชีวิตไม่เคยถูก นะเลือกสูตรหวยสักสูตรมันจะเป็นอะไรไป งวดที่ 1 0 กับ 4 ออก 106 มา 0งวดที่ 2 7 กับ 1 ออก 106 มา 1 นะ งวดที่ 3 เด่น 9 กับ 3 ออก 7 8 9 มา 9 นะ งวดที่ 4 ครับ เด่น 4 กับ 8 ออก 805 นะ มา 8 ครับ นะชีวิตทั้งชีวิต ก็ต้องมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ถูกบ้างกินบ้าง แต่อยากถูกบ่อยก็ต้องดูสูตรที่มัน แม่นๆและสูตรที่ คำนวณจริงๆให้เห็นสถิติ 5 กับ 9 ออก 519 มา 5 กับ 9 งวดที่ 8 7 กับ 1 ออก 411 คนที่ดูแล้วก็กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับอย่าเอาแต่ดูอย่างเดียว ดูอย่างเดียวง่ายๆ คนทำนี่ก็เสียเวลายากนะกว่าจะคิดค้นออกมา คุณแค่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แค่นี้ไม่ยากครับช่วยกันหน่อยแค่นี้ วันที่ 11 3 กับ 7 ออก 873 มา 3 กับ 7 วันที่ 12 เด่น 3 กับ 7 ออก 907 เห็นไหมมาทุกงวด แต่เวลาใช้จริงอ่ะมันจะมาสูตรไหนก็แค่นั้นเองครับเลือกไอดีนะครับ 9 ครับมา 9 ออก 906 นะ วันที่ 14 9 กับ 3 ออก 019 มา 9 วันที่ 15 5 กับ 9 ออก 903 มา 9 นะครับ งวดที่ 16 3 กับ 7 ออก 272 มา 7 งวดที่ 17 เด่น 8 กับ 2 ออก 872 มา 2 ตัวอีกแล้วสูตรนี้นะ งวดที่ 18 เด่น 1 กับ 5 ออก 605 19 1 กับ 5 ออก 530 มา 5 ครับ 20 1 กับ 5 4 5 3 มา 5 21 3กับ7ออก782หวยมันบ้า ชอบมา2ตัว2ตัว กับของเก่าของใหม่นะครับ วันที่22 3กับ7เนี่ย782แล้วมาออก478นะ บ่อย วันที่23 4กับ8จะมาหรือไม่ครับ3ตัวนี้ นะ ชอบก็จัดไปครับ อาจารย์เอาไม้ดูเฉยๆแต่อยากจะให้อาจารย์คัดให้ก็ห้อง VIP อย่างเดียวครับ ตัวนี้เอามาเป็นความรู้ เอามาเป็นข้อมูลให้ทุกคนพิจารณาเอาครับ ข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็โยนทิ้งถังขยะไปเลยครับ ยังมีสูตรใหม่ไม้เลือกอีก ชอบก็ไลค์แชร์ ติดตามด้วย โอเคครับ ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่งนะ สูตรที่6เด่นตัวไหนชนตัวไหนจัดไปครับ กดติดตามกด ไลค์แล้วก็กดแชร์อย่าลืมครับ กดไปเลย